รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันส่วน 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส น่าสนใจมองว่าหุ้นปลายปียังพอมีโอกาสที่จะเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะถือข้ามปีได้ด้วยธีมแรกก็คือการเลือกหุ้นปันผลสวยๆเพราะว่าหลังประกาศงบปี 59 ช่วงเดือนมกราถึงกุมภาก็จะเข้าสู่ฤดูการประกาศจ่ายเงินปันผลตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปก็เท่ากับว่าถือหุ้นเพียงแค่ 3-4 เดือนก็ได้เงินปันผลแล้วนะครับและคาดว่าปี 60 คือปีหน้าเนี่ยน่าจะมี Dividend Yield สูงกว่า 4% EPS Growth ปีหน้าคาดว่าน่าจะโตมากกว่า 10% ให้เลือกหุ้นปันผลสวยๆที่มีสเปคแบบนี้ทาง AC Plus แนะนำ ASK นะครับราคาที่เหมาะสมคือ 27 บาทหรือว่าจะเป็นราชธานีลิสซิ่งราคาที่เหมาะสม 6 บาท 15 สตางค์หรือว่าจะเป็น SCCC นะครับราคาที่เหมาะสมก็คือ340 บาทแล้วก็ราชบุรีโฮลดิ้งราคาที่เหมาะสมคือ65 บาทกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มที่น่าจะได้รับประโยชน์จากการอ่อนค่าของเงินบาทก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้าตาของ Asia Plus ก็คือ HANA ราคาที่เหมาะสม38 บาทและ SVI ราคาเหมาะสม6บาท50 สตางค์ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากเงินบาทอ่อนค่าก็คือกลุ่มเกษตรและอาหาร Asia Plus แนะนำ GFPT ราคาที่เหมาะสมก็คือ19 บาทรวมทั้งกลุ่มส่งออกเกษตรและก็อาหารอย่างสีตรังอาโกรหรือว่า STA ด้วยราคาที่เหมาะสมก็คือ25 บาทและก็ตัวของ KSL ราคาเหมาะสมก็คือ6 บาทนะครับส่วนธีมที่3 เอเชียพลัสมองว่าก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากมาตรการก่อสร้างภาครัฐนั่นเองนะครับได้แก่ Unique ราคาที่เหมาะสมคือ 25 บาท และตัว CK หรือช.การช่างส่วนธีมที่ 4 ที่ เอเชีย Plus มองว่าเป็นหุ้นพื้นฐานที่มีอัตราการเติบโตสูงก็คือ BJC หรือ Berry Yuger ให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้ที่ 64 บาท และอีกบริษัทหนึ่งก็คือ BLA กรุงเทพประกันชีวิตนะครับราคาที่เหมาะสมก็คือ 62 บาท รวมทั้งหุ้นกลุ่มพลังงานที่น่าจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของราคาน้ำมันในปีหน้าด้วย เอเชียพลัสเลือกปตท.ให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ 400 บาท แล้วก็ปตท.สผ.ด้วยให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ 102 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับคุณผู้ฟังครับบางจากได้จัดประกันอุบัติเหตุฟรี 100,000 บาท พร้อมตรึงราคาน้ำมันรับช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยโดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนได้เปิดเผยว่าบางจากได้จัดทำโครงการพิเศษเพื่อมอบเป็นของขวัญและแทนคำขอบคุณให้กับคนไทยที่จะเดินทางไปเยี่ยมญาติหรือว่าท่องเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการสัญจรปลอดภัยสุขใจทั่วประเทศให้สมาชิกบัตรแก๊สโซฮอล์คลับและดีเซลคลับนะครับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของบางจากนะครับเพื่อจะรับบริการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงและรับสิทธิ์ประกันอุบัติเหตุทุนประกัน 100,000 บาทฟรีด้วยฉะนั้นครับวันนี้รีบลงทะเบียนเลยวันนี้ 28 ธันวาคมวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสมาชิกบัตรแก๊สโซฮอล์คลับและดีเซลคลับของบางจากโครงการที่ 2 โครงการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวงนะครับเชิญเช็คสภาพรถฟรี 11 รายการณศูนย์บริการ Green Serve และ Wash Pro ในสถานีบริการน้ำมันบางจาก 45 สาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 มกราคมนี้และ 3 นี่คือไฮไลท์เลยบางจากยืนยันว่าจะตรึงราคาน้ำมันไม่ปรับขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมถึง 3 มกราคมปีหน้านะครับแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับลดลงบางจากก็จะปรับลดราคาขายน้ำมันลงมาด้วยนะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าบางจาก 1651 1651 นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับช่วงแรกของรายการในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูนะครับแนวโน้มของหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มจากนี้ไปจนถึงต้นปีจะเป็นอย่างไรแล้วก็ความเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มสำคัญสำคัญด้วยนะครับช่วงนี้ครับผมเชิญคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณอุษณีย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งก่อนจะสิ้นปีนะครับ
ยินดีค่ะ
ถ้าย้อนไปดูนิดเดียวนะครับสำหรับผลประกอบการไตรมาส 3/59 นะครับที่ประกาศออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าพอใจไหมครับ
ถือว่าพอใจมากค่ะ ออกมาตัวเลขดี เอาเป็นว่าดีสุดในรอบปีเลยนะคะ quarter ที่ 3 เนี่ยมีกำไร ประมาณ 50,000 ล้านบาทนะคะใน 10 แบงก์โดยรวมค่ะ
โดยรวม แล้วแนวโน้มไตรมาส 4 ของหุ้นในกลุ่มแบงก์ล่ะครับ
ค่ะไตรมาส 4 เท่าที่ประเมินออกมาตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 ล้านบาท
ก็ใกล้เคียงกับไตรมาส 3เหรอครับ
ค่ะคือ drop ลงไปเนี่ยประมาณเกือบๆ 3% นะคะก็ลดลงจริงๆเนี่ยประเมินว่าน่าจะลดมากกว่านี้
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางรายการอย่างเราเกิดเหตุการณ์เดือนตุลาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะชะลอตัวไปบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขกำไรโดยรวมที่มองไว้เนี่ยว่าจะติดลบ
ครับ
2.5% เราไปดูในรายแบงก์ดีกว่า
ครับ
นะคะก็แบงค์ที่มองแล้วเนี่ยน่าจะมีกำไรที่สวนทางกลุ่มนะคะก็คือเติบโตได้ดีสุดเนี่ยก็จะมี3แบงค์นะคะ
ครับ ครับ นี่จะเป็นกลุ่มแบงค์ดาวรุ่งสำหรับผลประกอบการไตรมาส 4 ใช่ไหมครับ
เรียกดาวรุ่งก็ได้ค่ะ
<laughs>
มาดูดาวรุ่งดวงแรกนะคะก็จะเป็นแบงก์กรุงเทพ
ครับ แบงค์กรุงเทพเหรอครับ
แบงก์กรุงเทพเลยค่ะนะคะประเมินกำไรออกมาหมื่นล้านบาทนะคะโตขึ้นเนี่ย 24% จากไตรมาสที่3ปีนี้นะคะแล้วก็ถ้าเทียบกับไตรมาส
ครับ
4 ปีที่แล้วเนี่ยโตมา 30% ก็หลักๆแล้วเนี่ยมาจากตัวเลขสำรองที่ลดลง
ครับ
ก็ไตรมาส 3 หรือว่าช่วง 9 เดือนเนี่ยเขาทำไปเยอะละ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นไตรมาส 4 ก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่เยอะแล้วนะคะก็ดูแล้วก็น่าจะสอดคล้องกับ
ครับ
NPL ที่เป็นอยู่
เดี๋ยวนะครับสำหรับแบงก์กรุงเทพแล้วเรื่องที่กำลังจะถูกฟ้องร้องจากฟ็อกไปค้ำประกันอะไรให้กับทาง
ค่ะ
CTH น่ะเรื่องนี้เอาเข้ามารวมในน้ำหนักในการให้มุมมองแบงก์กรุงเทพแล้วหรือยังครับ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะนะคะประเด็นนี้เนี่ยต้องไปว่ากันในศาล นะคะเรายังไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ยังไม่นำมาคำนวณด้วย
ยังไม่เกี่ยวค่ะยังไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเฉพาะไตรมาสที่
ครับ
4 ที่ดีขึ้นเพราะว่าสำรองลดลงนะคะเราไปดูแบงค์ที่ 2 กันนะคะดาวรุ่งที่
ครับ
2 ก็คือทิสโก้
ทิสโก้นะครับ
ทิสโก้ค่ะตัวเลขก็คล้ายๆกันนะคะเพราะว่าสำรองก็ทำไปเยอะละแล้วก็ทิสโก้เป็นแบงค์หนึ่งที่ปล่อย SSI
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข NPL ในไตรมาส 4 เนี่ยจะ drop ลงเยอะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นสำรองเนี่ยในไตรมาส 4 ก็ไม่จำเป็นต้องเยอะเหมือนกับช่วง 9 เดือนแรกแล้ว
ครับ
นี่ก็เลยทำให้กำไรโตขึ้นเราประเมินกำไรไว้ 1.3 พันล้านบาท
ครับ
นะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นเนี่ย 8% จากไตรมาสที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าเทียบกับไตรมาส 4 ปีที่แล้วก็โตมา 8% ค่ะนี่เป็นแบงค์ที่ 2 นะคะ
ครับ
ดาวรุ่งอันดับ 3 ก็คือ TCAP
<chuckles> TCAP ทุนธนชาตนะครับ
ค่ะทำกำไรไว้ 1,600 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 7% จากไตรมาส 3 ปีนี้
ครับ
แล้วก็เพิ่มขึ้น 19% จากไตรมาส 4 ปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะหลักๆแล้วเนี่ย TCAP ในงวดนี้ก็จะเห็นว่าแบงก์มีการบันทึกรายได้นะคะก็รายได้โน่นนี่เข้ามาก็เรียกว่าโตเกือบทุกกลุ่มเลยค่าธรรมเนียมก็โตดีมากในส่วนของการขายประกัน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ book เข้ามาแต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายพิเศษอันนึงเราเห็นงบออกมาอาจจะตกใจ
ครับ
นะคะอันนี้ก็ ไม่ได้เปิดเผยชัดเจนนะคะว่าเป็นรายการอะไรแต่ว่ายังไงซะเนี่ยรายได้ที่บอกว่ามันโตเยอะเนี่ยมันออฟเซ็ตได้แล้วก็ทำให้กำไรเติบโต
ครับ ครับนะครับอันนี้คือ3แบงค์นะครับ
ค่ะ ค่ะแบงค์ดาวรุ่งค่ะ
3 แบงค์ดาวรุ่งสำหรับผลประกอบการไตรมาส 4 3แบงค์ดาวรุ่งก็ได้แก่แบงค์กรุงเทพแบงค์ทิสโก้กรุ๊ปนะครับ
ไตรมาสที่4 ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของ TCAP หรือว่าทุนธนชาตนั่นเองนะครับนี่เป็นฝั่งดาวรุ่งนะครับแล้วขออีกฝั่งหนึ่งด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ฝั่งดาวร่วงอ่ะ
ดาวร่วง3อันดับแรก
<laughs> หรือคาดว่าผลประกอบการไตรมาส 4จะออกมาไม่ค่อยสวยอ่ะ
จะลดลง ค่ะ
หรือลดลงเนี่ยเป็นแบงค์ไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เน้นนะคะว่าถ้าลดลงเนี่ยต้องเทียบกับไตรมาสที่3ของปีนี้ก็คือเทียบไตรมาสต่อไตรมาสนะคะที่เราบอกว่าจะเป็นดาวร่วง
ครับ
อันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็น K-Bank
K-Bank เหรอครับ
ค่ะ K-Bank ค่ะ
ทำไมครับ
K-Bank เนี่ยในไตรมาส3นี้โตเรียกว่าเป็นดาวรุ่ง
ใช่ นั่นน่ะสิเพิ่งจะเป็นดาวรุ่งไตรมาส 3อยู่หยกๆจะเป็นดาวรุ่งไตรมาส
ตอนนี้เป็นดาวร่วงแล้วค่ะ
4 เหรอครับ
ในไตรมาสที่4อย่างที่บอกนะคะว่าแบงค์เนี่ยปกติแล้วในไตรมาส4ของ K-Bank เนี่ยค่าใช้จ่ายจะพีคซึ่งปีนี้ก็เห็น pattern แบบนั้นนะคะก็เป็นการลงทุนในเรื่องระบบเพื่อรองรับนะคะการลงทุนด้าน
ครับ
IT ต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีต่างๆของแบงก์ใน2ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ก็จะใช้จ่ายตามที่ได้เคยพูดไว้นะคะว่าเป็นอย่างนี้ภาพก็ไม่ได้ผิดไปจากที่เราประเมินไว้นะคะ
ครับ ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าจะเป็นดาวร่วงเพราะว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงระบบงานอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นภาระค่อนข้างเยอะหน่อยในไตรมาสที่4นะครับ
ค่ะ
ก็เลยจัดอยู่ประเภทแบงค์ดาวร่วงนะอันดับ1ก็คือ K-Bank นั่นเองนะครับถัดจาก
ค่ะ
K-Bank เป็นแบงค์ไหนครับ
เกียรตินาคินค่ะอันนี้ก็เมื่อไตรมาส3ก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลย
KKP เหรอครับ ใช่
มาไตรมาส4ก็กลายเป็นดาวร่วงไปแล้ว
เพราะ
เพราะว่าไตรมาส3เนี่ยเรามีรายได้พิเศษเข้ามาเยอะ นะคะแบงก์เกียรตินาคินเนี่ยก็จะมีรายได้ที่ค่อนข้างโดดเด่นในช่วง 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมาจากการที่เขาซื้อหนี้มาบริหารนะคะในช่วงหลายๆปีก่อนนะคะก็การเก็บหนี้ช่วงหลายๆปีหลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีแต่เราเพิ่งมาเห็นยอดมันเก็บหนี้ดีมากเนี่ยในช่วง
ครับ
2-3 ไตรมาส
ครับ
ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเรายังไม่กล้าใส่ตัวเลขที่เยอะมากเหมือนกับไตรมาสที่3ละกันเพราะฉะนั้นรายได้พิเศษเนี่ยก็เลย
ครับ
drop ลงมา
ครับ
ก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าเอาเข้าจริงๆปิดเดือนธันวาเนี่ยจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจในเรื่องรายได้พิเศษนะครับ
ถูกต้องค่ะ
น่าจะสู้ไตรมาส 3ไม่ได้
ค่ะ
อันดับ2ฝั่งดาวร่วงก็คือ KKP หรือว่าเกียรตินาคินนั่นเองนะครับ
ค่ะ
มีอีกสักแบงค์ไหมครับ
Land and House Bank ค่ะ
Land and House Bank เหรอครับเดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นแบงค์เล็กนะคะ
ไตรมาส 3ก็ดูไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าคือไตรมาส
ครับ
4 นี้ก็ ปกติแล้วก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะอันนี้ก็คล้ายๆ
ครับ
K-Bank ค่ะ
ครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นจะเป็นแนวไหนครับเนี่ย
ค่ะ จะเป็นแนวแบบเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายพนักงานหรือว่าพวกการทำโปรโมชั่นกระตุ้นอะไรพวกนี้บ้างนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย
อืม ครับ ครับ ก็จะส่งผลทำให้ตัวเลขไตรมาส 4 น่าจะออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ
ค่ะใช่ก็ติดลบลงไปค่ะ
ก็คือ Bank Land and House นั่นเองนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นฝั่งดาวร่วงนะครับ
ค่ะ
ก็คือ KBank KKP แล้วก็ LH Bank นะครับ
ค่ะ
เอาละครับทาง Asia Plus เนี่ยมอง Outlook ปีหน้าปี 60 นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงค์เนี่ย Outlook จะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังยืนภาพเหมือนเดิมนะคะมองบวกขึ้นแบงก์ในปีหน้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพใหญ่ภาพด้านเศรษฐกิจเนี่ยตัวเลขที่ประเมินไว้นะคะปีนี้น่าจะจบที่
อืม
3.2% GDP growth นะคะปีหน้าเนี่ยก็คงขยับขึ้นไม่ได้
อืม ครับ
3.5% ตามที่ประเมินไว้
โอ้โหมองว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยจะโตประมาณ 3.5% ของ GDP นะครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าดูจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็เป็นทั้งการลงทุนขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ในผู้บริโภคระดับล่างเนี่ยก็ทั่วถึงกันทั้งหมดเลยนะคะก็ต้องคิดว่า
ครับ อืม
Impact เนี่ยกับเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยในปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าภาพใหญ่บวกเนี่ยสินเชื่อของแบงก์ก็ต้องได้รับผลบวกตามอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
นะคะ
นี่คือ Outlook ปีหน้ามองค่อนข้างดีทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การฟื้นตัวของสินเชื่อในกลุ่มแบงก์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งบ้างแล้วอะไรเป็นความเสี่ยงที่รอหุ้นในกลุ่มแบงก์อยู่บ้างในปีหน้าครับ
คงไม่ใช่ความเสี่ยงที่รอแต่เป็นความเสี่ยงที่กดดันของ sector นี้ดีกว่านะคะก็
กดดันก็แสดงว่ากดดันมาโดยตลอด
กดดันก็มาตลอดนะคะปีหน้าก็ยังเห็นภาพนี้ต่อเนื่องนะคะก็คือในเรื่องของ
ครับ
NPL นะคะก็ของ
อืม
sector เนี่ย
ครับ
ปีนี้ก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่บังเอิญเนี่ยเราโชคดีตรงที่ไตรมาส
ครับ
4 นะคะเคสของ SSI เนี่ยจัดชั้นหนี้เป็นปกติ
ครับ
ตัวเลข NPL ของแบงค์เนี่ยจากที่ประเมินว่าตอนนี้น่าจะจบได้ที่ประมาณ 3.3% ก็จะไหลลงมาถอยลงมาอยู่ที่ประมาณ
ครับ
3% ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะโดยเฉพาะแบงค์ที่ปล่อย
อืม ครับ
SSI โดยตรงที่พูดไปก็จะมี SCB ธนาคารกรุงไทยแล้วก็
ครับ อืม
Tisco นะคะพวกนี้ตัวเลข
ครับ
NPL ก็จะ drop ลงมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสำรองปีหน้าเนี่ยตัวเลขที่ประเมินไว้ลดลงค่ะทั้ง sector เลยค่ะ
ครับ อืม ครับคือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่กดดันต่อเนื่องแต่ดูเหมือนว่าปีหน้าอาจจะกดดันน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้ประเมินว่าโดยรวม NPL โดยรวมทั้งระบบอยู่ประมาณสัก3ใช่ไหมครับ
3% ค่ะ
3% ปีหน้าประเมินไว้สักเท่าไหร่ครับ NPL
ค่ะ ก็ตัวเลขน่าจะไต่ขึ้นไปน่าจะได้เห็นสักประมาณกลับไปที่เดิมนะคะประมาณ 3.3% แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลง
อ่า อ่า
ค่ะ
เอาละครับมาปิดท้ายกันที่ หุ้นเด่นในกลุ่มแบงค์ในมุมมองจากทางเอเชียพลัสครับคุณอุษณีครับ
ค่ะก็ค่อนไปทางแบงก์ใหญ่เป็นหลักนะคะตัวแรกเนี่ยเราเลือก SCB ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับชอบ SCB ตรงไหนครับ
ไทยพาณิชย์ ค่ะค่ะ อันดับหนึ่งเลยนะคะเราไม่เคยชอบ SCB เลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โห
valuation แพงถ้าเทียบกับ
ครับ
sector นะคะตอนนี้เนี่ยราคาตรงนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะที่
ครับ
price to book จะลงมาต่ำกว่า 1.5 เท่าแล้วก็ไม่ได้แพงกว่ากลุ่มนะคะขณะที่อย่างที่บอกปีหน้าเนี่ยมองเศรษฐกิจฟื้นตัว
ครับ ครับ
ถ้าไปดูภาพในอดีตนะคะจะเห็นว่าช่วงเศรษฐกิจดีๆเนี่ย SCB จะไม่ยอมใคร นะคะเขาจะต้องโตมากกว่ากลุ่ม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยอย่างที่บอกว่า SCB จะกลับมาแน่นอน
ครับ
ค่ะ
นะครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสซื้อถือหรือขายหุ้นของ SCB ครับ
ซื้อค่ะ ซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายครับ
ให้177 บาท
recommend ซื้อ SCB
ค่ะ
โดยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่177 บาทนะครับแล้วระดับราคาในการเข้าซื้อครับ
ค่ะ 148ค่ะ
ทยอยเก็บได้แถวแถว148 บาทนะครับ
ค่ะ
ทางเอเชียพลัสให้ราคาเป้าหมาย SCB ไว้ที่ประมาณ177 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่เป็น top pick นะครับของหุ้นในกลุ่มแบงก์ตัวแรกก็คือ
ค่ะ
SCB นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตัวที่2ตัวสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะให้ TCAP ค่ะทุนธนชาติ
ทุนธนชาติจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบ TCAP ตรงไหนครับ
ชอบเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสินเชื่อจะไม่โตอันนี้ต้องยอมรับนะคะเพราะว่าเป็นไปตามภาพของยอดขายรถยนต์ในประเทศซึ่งก็เหมือนกันหมดทุกแบงค์ที่ปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะแต่ปีหน้าเนี่ยสัญญาณบวกกลับมาแล้วค่ะจากตัวเลขที่ทำคาดการณ์ในไตรมาสที่4 นะคะก็ตัวเลขสินเชื่อเป็นบวกละปีหน้าเนี่ยก็น่าจะกลับมาโตจากปีนี้เนี่ยทั้งปีที่ติดลบประมาณ
ครับ ครับ
3-4% ปีหน้าเรามองว่าน่าจะฟื้นตัวเนี่ย
ครับ
ได้ 5% นะคะก็เป็นการกลับมาเติบโตที่ไม่เห็นในรอบหลายปีนะคะ
กลับมาคืนฟอร์ม
กลับมาคืนฟอร์มอีกอันหนึ่งเนี่ยในช่วงที่เขาไม่โตนะคะก็มีการปรับโครงสร้างธุรกิจในหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะการปรับโครงสร้างเงินฝากเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ถ้าเทียบกับแบงก์เล็กๆด้วยกันนะคะเราบอกว่าเขามีเงินฝากที่เป็นเงินฝากออมทรัพย์ที่ต้นทุนต่ำเนี่ย
ครับ
เกือบครึ่งหนึ่งละของเงินฝากรวมอันนี้เป็นผลดีนะคะเพราะว่าเราเห็น
ครับ
margin ของ TCAP เนี่ยไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะปีหน้าก็ยังเป็นโมเมนตัมแบบนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทาง เอเชียพลัสนะครับซื้อถือหรือขายหุ้นของ TCAP ครับ
ซื้อค่ะ
recommend ซื้อ TCAP ทุนธนชาติให้ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
ราคาเป้าหมายของ TCAP ก็คือ50 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
43 บาทค่ะ
ทยอยเก็บ TCAP ได้แถวแถวราคา43
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ
โดย เอเชียพลัสให้ราคาเป้าหมายของ TCAP ทุนธนชาติไว้ที่50 บาทนะครับ
ค่ะ
หุ้นเด่นก็เป็นแบงก์ใหญ่1แบงก์แล้วก็
แบงก์กลาง
แบงก์กลางอีก1แบงก์นะครับ
ค่ะ
SCB กับ TCAP นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ภาพที่คุณอุษณีคุยให้เราฟังวันนี้นะครับแนวโน้ม ไตรมาส 4 เนี่ยนะครับก็อาจจะสู้ไตรมาส 3 ไม่ได้สำหรับผลประกอบการโดยรวมของกลุ่มแบงค์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มองแบงค์ดาวเด่นในไตรมาส 4 เนี่ยก็คือ BBL แบงค์กรุงเทพแล้วก็มี Tisco Group นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
TCAP นะครับ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่กลุ่มดาวร่วงนะฮะถ้าเปรียบเทียบนะครับ
ดาวรุ่ง ค่ะ
สำหรับไตรมาส 4 ก็คือจะมี KBank KKP แล้วก็มี LH Bank นะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ Outlook ในปีหน้ามองค่อนข้างดีนะแต่เรื่อง
ค่ะ
NPL ก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่กดดันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมเหลือ1นาทีสุดท้ายมีอะไรเพิ่มเติมจะฝากไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ย sector แบงก์น่าจะกลับมานะคะจากพื้นฐานเศรษฐกิจที่มองบวกขึ้นแล้วก็การเติบโตของสินเชื่อก็น่าจะดีกว่าปีนี้นะคะรายได้ก็จะกลับมาเติบโตนะคะขณะที่ NPL เนี่ยก็เชื่อว่าหลังจากที่ SSI กลับเป็นปกติแล้วทุกแบงก์ก็จะมีภาระการตั้งสำรองเนี่ยลดลงนะคะก็เป็นอีก
ครับ
sector หนึ่งที่เลือกลงทุนได้นะคะราคาหุ้นก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจในหลายๆตัวเลยทีเดียวนะคะ
ครับ นะครับ
ค่ะ
นี่คือมุมมองนะครับเราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นปีหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญคุณอุษณีร่วมอำนวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ฟังที่รักของเราทิ้งท้ายปลายปีนี้ซะหน่อยเชิญครับ
ก็สิ้นปีแล้วนะคะก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในชีวิตส่วนตัวการงานนะคะแล้วก็ในด้านการลงทุนนะคะก็ขอให้โชคดีค่ะ
ครับนะครับแล้วก็ขอให้ความสุขทุกประการนะครับมีกลับไปยังคุณอุษณีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะยินค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณอุษณีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับคุณอุษณี ลิ่วรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสนะครับให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้นะครับไปทำการบ้านต่อดีๆครับก่อนตัดสินใจลงทุนเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com